รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอ้อยอยู่กับ Mitsubishi Triton ค่ะ แต่ว่าเป็น double cab นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากได้รถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เลยค่ะ ใหม่ๆสดๆเพิ่งถึงที่ร้านแล้วก็รีบเอามาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงตามอ้อยไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะด้านล่างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะคันนี้ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนลูกค้าบางคนซีเรียสมากเลยอยากได้ป้ายกรุงเทพใช่ไหมคะรถทุกคันที่เป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะคะ ทางร้านเราดำเนินการย้ายเข้าให้ลูกค้าเป็นป้ายกรุงเทพทุกคันค่ะโอเคไปต่อกันเลยนะคันนี้ไม่เจอตำหนินะคะ สียังเต็มอยู่เลยนะ ได้มาคือรถคันนี้คือสดมากจริงๆค่ะ สภาพสีสวยๆแบบนี้เลยนะล้อแม็กนะคะเป็นแม็ก two-tone เหมือนกันค่ะล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ สภาพยางยังใหม่ๆ ดอกยางหนาๆค่ะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่เลยนะคะ ด้านในค่ะซุ้มล้อนะคะ โช้คไม่มีการรั่วซึมจากแบบการใช้งานมาที่หนักเลยค่ะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์อยู่ค่ะ มากันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ได้ดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะรุ่นยกสูงนะคะ มีบันไดเสริมข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนค่ะ คันนี้ได้มีติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ มากันที่ด้านในเลยนะ ภายในนะคะ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แผงข้างใหม่มากค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าเลยนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะคะ สติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะ ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ประตูด้านหลังกันต่อเลยนะ ประตูด้านหลังนะคะ แผงข้างสวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ โครงสร้างนะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะคะ สติกเกอร์ไททันพัทนะคะ ไฟท้ายยังใสๆสวยๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็กันชนเสริมท้ายค่ะ ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เวลาที่เราถอยรถเข้าจอดนะคะ ก็จะแสดงผลที่หน้าจอด้านในเลยค่ะ สภาพแม็กไลเนอร์บอกเลยว่าใหม่มาก ไม่น่าจะเคยขนของหรือว่าขนหนักหรือขนอะไรมาเลยนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ รอยถลอกแทบจะไม่มีเลยค่ะลูกค้า โครงสร้างด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ นี่เลยยังเห็นอาร์คชัดๆนะคะ ทั้งด้านข้างด้วยนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยค่ะลูกค้า ไปต่อกันนะคะ สติกเกอร์ไททันพัทมีครบนะ ฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ ประตูบานต่อไปเลยนะ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ โครงสร้างค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะคะ ประตูบานต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ แผงข้างสวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เหมือนกันเลย เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเหลือห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวตามอ้อยไปดูรีวิวกันค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ค่ะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ สภาพห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครเห็นจะบอกเลยว่า feel เหมือนแบบขึ้นไปดูรถบนโชว์รูมป้ายแดงอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ใหม่มากจริงๆค่ะนะไปต่อที่โครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ มาที่ด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีไขเลยนะ ไฟหน้าก็ไฟเดิมนะคะ ไล่เรียงกันมาที่คานหน้านะคะ รูกลมนะคะ ไม่มีเคาะเลย ไม่มีการกระแทกจากด้านหน้าแน่นอนค่ะ ไฟเดิม โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยค่ะลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะ ดูรถดูคลิปนี้แล้วนะคะ ตัดสินใจได้เลยค่ะ อ้อยเปิดให้ดู อ้อยให้ดูกันแบบจะๆแบบนี้เลยนะ ยังไงเหลือรีวิวด้านในนะคะ ตามอ้อยไปเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำแล้วก็ตัดกับสีแบบเทาๆเข้มๆนะคะ แล้วก็มีแบบเหมือนคล้ายๆรูแบบรังผึ้งอะไรประมาณนี้นะ ขุยผ้าแทบไม่มีเลยค่ะ เบาะผ้าคือใหม่มากจริงๆค่ะ แล้วไปต่อกันที่ออปชันตัวอื่นนะ อ้อยบอกเลยว่าภายในคันนี้คือว้าวมาก คือใหม่จริงๆนะ ใหม่แบบคืออ้อยรู้สึกว่าใกล้เคียงป้ายแดงแบบห่างจากป้ายแดงแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไร feel ประมาณนั้นเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยคอนโซลเนี่ยคือใหม่เลยอ่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ หน้าจอก็เหมือนเดิมค่ะ แสดงผลนะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็แสดงผลตัวกล้องมองหลังค่ะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ อาร์ นะคะ ก็จะเห็นจากตรงนี้เลย ภาพจากด้านหลังก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ถัดมานะคะ ไฟฉุกเฉินแอร์นะคะ ก็สวิตช์ปรับแอร์ก็คือปรับจากตรงนี้ได้เลยนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มากันที่ด้านหน้าของอ้อยเลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ แล้วก็สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็นการปรับตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จับ trip trip A trip B หรือการเลือกปรับอะไรอย่างนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ไมล์น้อยมากนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าได้ใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆแล้วค่ะ ขวาสุดเลยค่ะ จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจกออโต้นะคะหนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับนะคะ ออปชั่นคือครบมากจริงๆนะคะ แล้วรถก็ใหม่มากเลยนะ ไปกันที่ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าเบาะผ้าด้านหลังก็แทบจะแบบ เหมือนแทบจะไม่มีคนนั่งเลยด้วยซ้ำนะ ใหม่มากจริงๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ชาร์จไฟให้ทั้งหมดสองช่องนะคะ ก็เวลาที่เดินทางต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องมาแย่งที่ชาร์จแบตกันเลยค่ะ เสียบ ชาร์จเล่นไปกันยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังมีเบาะ ไอโซฟิก ค่ะ ช่วยล็อกคาร์ซีทให้ด้วยนะคะ เวลาที่เรามีลูกนะคะ หรือว่าเดินทางนะคะ สามารถวางคาร์ซีทแล้วก็กดแล้วก็ล็อกไว้ได้เลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยของเรานะคะ ยังไงดูกันรีวิวกันแบบรอบๆคันแล้วนะคะ เหลือราคาค่ะ เดี๋ยวตามอ้อยลงไปสรุปราคาด้านล่างกันค่ะ ยังไงกันบ้างคะ ก็ดูไอ้รีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ สวยใสไร้ที่ติเลย สวยมากจริงๆ บอกเลยว่าคันนี้คือใสกริบเลยนะคะ ทั้งคันเลยทั้งภายในภายนอกนะคะ ทุกอย่างไม่มีตำหนิอะไรเลยนะ เดี๋ยวไอ้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ไอ้อยู่กับ Mitsubishi Triton Double Cab ตัว จี แอล เอส นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ไมล์น้อยมากๆเลย แล้วที่สำคัญค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ Mitsubishi รับประกัน ห้า ปีเต็มๆเลยค่ะ คันนี้หมด warranty ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เหลือ warranty อีก สาม ปีเต็มๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ สามารถเข้า service ที่โชว์รูม Mitsubishi ใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะ โอเค วันนี้นะคะ คันนี้อ้อยเปิดราคาขายเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ประหยัดไปกว่าหลายแสนมากๆเลยนะคะ แล้วโปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ณัฎฐาออโต้ยังมีบริการนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง ปีแรกค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีตลอดอายุสัญญาค่ะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ แล้วบางคนนะคะอยากผ่อนสบายๆนะคะ เรายังมีให้ลูกค้าเลือกสูงสุดที่ แปด สิบสี่ เดือนกันเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆนะคะสำหรับลูกค้าแฟนเพจณัฎฐาออโต้ทุกท่านเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนะคะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้นะคะ ช่องทางทาง YouTube Fanpage นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฎฐาออโต้นะคะ บริการถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดูจบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม